สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องหมอลำใจเกินร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด คลับนะครับ แล้วก็ บอยศิริชัย Official ครับผม เช้านี้นะครับ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ นอนโรงพยาบาลราชพฤกษ์วันนี้เป็นวันที่หกนะฮะ แล้วก็หลังจากผ่าตัดเป็นวันที่สามครับ หมอกระซิบบอกว่าวันนี้จะได้กลับบ้าน ผมก็รีบตื่นเช้าเลยนะครับ เมื่อวานนี้นอนเร็ว แล้วก็รีบตื่นเช้ามาอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่นะครับ ทำหน้าตาให้สดชื่นนะครับ คุณหมอสิได้ตัดสินใจเร็วๆ <laughs> อยากเมื่อบานเหรอครับทุกคนนะครับ ตอนตอนนี้ก็คือรอหมอมาเยี่ยมนะครับ รอหมออนุมัติว่าจะให้ออกโรงพยาบาลไหมนะครับ ลุ้นกันนะครับ ผมผมอยากกลับบ้านครับ
ยืดอยู่
ครับ ผมรู้สึกว่ามันเดิน
อ่าเดินคล่องขึ้นเนาะ
เดิน เดินคล่องขึ้นครับ
แผลนี้ยังไม่ต้องเปิดปิดไปอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ครับ
จะนัดมาสะดวกวันไหนวันเสาร์สะดวกไหม
วันเสาร์
เสาร์ที่จะถึงเสาร์
วันที่ยี่สิบเจ็ดบอยจะต้องไปกรุงเทพอะครับ
แล้วกลับมาวันไหน
กลับมาวันวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเลยเหรอโอเคหลังกลับก็ได้นัดเป็นนัดเป็นวันที่สามสิบสองเนาะ
อาจารย์
สามสิบสองอะไร
มี
เดือนนี้เดือนอะไรเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดวัน
มีแค่สามสิบเอ็ดวันครับคุณหมอ
เอามีแค่สามสิบวันเหรอ
อาจารย์นั้นเป็นวันที่หนึ่งเหรอคะหนึ่งกุมภา
วันที่หนึ่งอืม
หรือสิบสี่กุมภา
หนึ่ง
วันที่หนึ่งได้ครับ
วาเลนไทน์
หนึ่งกุมภา
ครับ
หนึ่งกุมภาแล้วก็แผลนี่ถ้าอีกสักวันนี้วันที่สามผ่าตัดวันที่สามเนาะครบอาทิตย์หนึ่งเปิดได้เลย
ครับ
จริงๆว่าจะน่าจะเปิดยี่สิบ
ไม่ไม่ต้องล้างแผลใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นต้องล้างไม่ต้องล้าง
ครับ
เพราะถ้าแผลไม่บวมไม่ซึมเนี่ยไม่ต้องล้างเลยปิดไปอย่างนี้ก็ใส่ยาไว้แล้ว
นี่ก็เหมือนตึงๆนิดหน่อยครับ
ไหมไม่ต้อง ใช่
ไม่ไม่เมื่อเมื่อวานก็ยังรู้สึกตึงอยู่แต่วันนี้ก็
อ่า อืม ครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าแผลไม่บวมไม่ซึมเนี่ยนี่ไม่มีอะไร
ครับ
จะดีอยู่ก็จะจัดยาให้ไปกินตั้งใจจะให้ยาก็อาทิตย์หนึ่งถ้าวัน
วันวันนี้เพาะเชื้อออกหรือยังครับ
ถ้า ออกแล้วแต่ว่าไม่ขึ้นไม่ขึ้นเชื้อก็รอผลการตรวจชิ้นเนื้อที่ชัดเจน
ครับ
ผลชิ้นเนื้อเนี่ยน่าจะออกประมาณสักนี่แหละที่วันที่นัดวันเสาร์หรือว่าถ้ามีอะไรผิดปกติก็แจ้งก่อนถ้าไม่ผิดปกติเช่นเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบธรรมดาไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเปลี่ยนยาอะไรก็มาทำนัด
ครับ ครับผม
นะ
วันที่หนึ่งใช่ไหมครับ
วันที่หนึ่ง
ครับ
โอเคก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะถ้าอยากอาบน้ำมากๆครบอาทิตย์เปิดเลย
ครับ ครับ
นะ
อาจารย์คะถ้าอย่างนั้นโฮมเมดอาจารย์ให้เขียน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเขียนใหม่ไง
ค่ะ
มันยังไม่เสร็จต้องใช้แบบเอาแพทย์ไปลาอะไรไหมหรือไปใช้อะไรไหมน้อง
อ๋อไม่ไม่
ไม่ได้ใช้ โอเคครับ อ๋อ อย่างก็ไม่
แต่ผมมีมีเบิกประกันชดเชยอีกของของไทยพาณิชย์
เบิกประกันใช่ก็ เบิกประกันก็จะมีใบเคลมซีล็อกให้
แต่แต่ว่าเคลมเคลมเอ่อค่ารักษานี่ของโตเกียว
โอเค ก็จะมีใบเคลมซีล็อกให้ ประทับสำเนาถูกต้องให้ไปทำ
ครับ
เรื่องชดเชย
ครับ
โอเคครับเรียบร้อยหายไวๆครับผม
ขอบพระคุณครับคุณหมอครับ
หายไว
สิได้กลับแล้ว และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ อันนี้ก็ จะให้ยาฆ่าเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บเสื้อผ้ากลับบ้านได้เลย <laughs> จริงๆแล้วจริงๆแล้วเมื่อคืนก็ ตึง ตึงนิดหน่อยแต่ว่าบ่เจ็บบ่เจ็บสองมือหายเจ็บเลยอะครับ ตอนนี้ก็ปกติ เวลาย่างก็ เวลาย่างก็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 บ่รู้สึกปวด คือตั้งแต่ตอนแรกที่มานะครับ ตอนแรกที่มาคือมันปวดหม้องขาหนีบหม้องนี้ นะครับ แต่พอผ่าแล้ว ก่อนเข้าห้องผ่าก็คือได้ว่าผ่าออกมาแล้วมันก็ต้องเจ็บกว่าเก่า แต่ผ่าออกมาแล้วรู้สึกดีกว่าเก่าครับ นี่ ย่างได้แล้วยัง <laughs> อยากเมื่อบ้านละ อยากเมื่อบ้านละย่างได้เลย เมื่อวานยังต้องย่างแบบจั่งซี้เลยมื้อนี้ย่างได้แล้วปกติแล้ว กลับบ้านแล้วครับ
แล้วมันก็สิมีอั่นเอ่อ family นั่นล่ะแต่เราต้องใส่แมสลงไปลงไปได้เขาบ่ได้ห้ามลงไปนะลงไปได้
อืมครับ โอ้ย ตอนแรกอั่นบอย คือคือแต่งกระเป๋ามาเลยเดะนี่ คือถ้าบ่มีการ admit ก็สิไปหาเที่ยวเขาค้อพู้นเดะความคิดนะ
<laughs> เป็นตาไปอยู่ค่ะเพราะว่าเมื่อวานฝนตกหมอกก็สิหลายโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม บ่อั่น
หมอกก็สิหลายคงสิเที่ยว
พอบ่ก็รู้สึกอยู่ว่าว่ามันผิดปกติแล้วนะหมอจะน่าจะได้ให้ admit อิหยังประมาณนี้ครับ คือตัดสินใจมาหาหมอนี่คือแต่งเสื้อผ้ามาเลย
อืมอืม
เอื้อยถามว่าเอ้าคือได้เอาเสื้อผ้าไปเลยคิดว่าสิได้
แต่ว่า
admit <laughs> admit อีหลี
น่ะระหว่างรอนี่น้องบอยสิลงไปเล่นก็ได้เด้อค่ะ
อ๋อครับ
อยู่อยู่อยู่ชั้นห้าเด้อค่ะมันเป็นแผนกกายภาพแล้วก็ฟังตรงนี้ไหมที่มันสิมีสวนม่อน หมากใหญ่ๆน่าสิมีสุกอยู่นะ
ครับผม
น่าสิมีหมากอยู่ว่าซั่นก็เบื่อก็ลงไป Family ก็ได้ครับ ไปซื้อ ของกินของหยังก็ได้
เป็นอิสระแล้วครับ
หายไวนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
<laughs> ค่ะยินดีค่ะโอเคเดี๋ยวรอยากับใบแพทย์นะคะ